เราไม่อาอ่กมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาเงินไม่เอาไม่ตองใช้าเพราะน้ำวอหนักฝทุ่ไาเอาด้านนีเอาตรนี้เอไม้ไผ่เอาไมโส่ตรงนี้ตาโมกวนไหมตาเริ่มไหมเริ่มไเริ่มเิ่มไมตาเริ่มไมตาเริ่มไมา่

อายุมันเยอะนะปีเจ้าหน้าเยอะมากเลยเด็กเออเลยอายุมันก็ดูแม่แม่ตัดเป็นชิ้นนั้นตัดกันนั่งทุกมันมันมาเป็นลูกยกๆปันเลยกปันเลยไม่ได้ไม่ได้มามามาไม่ได้ไม่ได้